ติดต่อผมมาครับบอกว่าให้ Epic Toys มาทำภารกิจเพื่อเอาของไปแจกน้องๆ
เฮ้ยเห็นมือว่ะเห็นมือแล้วแน่
เฮ้ยนี่ไงหัวขึ้นมาได้แล้ว
สวัสดีครับพวกเราอีปิกทอย
สวัสดีค่ะพบกับเราอีปิกทอย
รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวในอย่างบนโลกใบนี้นะครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น
เดี๋ยว ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
อยู่ที่พันทิปงามวงวานเหมือนเดิมครับ
ชั้น6 ซอย 7ค่ะ
แต่ที่เหมือนเดิมคือวันนี้พี่สวยเขาแนะนำเขามีเพื่อนชื่อว่าพี่เจครับผมเปิดร้านเกี่ยวกับ
เพื่อนเปิด
Transformer เป็นหลัก
Transformer
ใช่ครับผมและตอนนี้ครับติดต่อผมมาครับบอกว่าให้ Epic Toys มาทำภารกิจเพื่อเอาของไปแจกน้องๆ
ทำภารกิจ
อีกแล้วแจกในของแจกตาลูกวาวเลย
อยากจะถามว่าสักครั้งหนึ่งแบบโทรมาบอก Epic Toys เอาของเล่นไปแจกน้องๆได้ไหมแบบไม่ต้องทำภารกิจยิงไหมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่ง
เออ
<laughs> เราต้องพบกับเจ้าของร้านครับเชิญพี่เจเลยครับผมไอ้หลบพี่อ้วนเร็วหลบ
สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเจนะครับที่น้องๆเรียกกันว่าลุงเจนะครับเพิ่งมาเปิดร้านที่นี่นะครับมีหน้าร้านแล้วชื่อเทียบายเจครับ
เนี่ยอยู่ตรงข้ามร้านมิสวยเนี่ยดูมิสวยเดินไปเดินมา
ใช่ครับ ร้านนี้เน้นที่ Transformer นะครับเพราะว่าในเมืองไทยส่วนใหญ่
โอ้ย
Transformer ที่เจาะเฉพาะ Transformer จะไม่ค่อยมีพอดีน้องสอยเขาชวนด้วยก็เลยลองมาดู
เฮ้ยนั้นอะไรอ่ะ
นะครับ
อะไรอะไรอะไรนะ
น่าจะเป็นของแจกนะครับ
คืออะไรเดินมา
โอ้
ฝากรายการ
โอ
ย้แจกให้ผมเลยพี่ไม่ต้องแจกให้น้องๆนะ
ของแจกน้องสิ
แจกผมดิผมอยากได้ เดี๋ยวให้พี่เจพาเดินทัวร์ร้านหน่อยว่ามีหุ่นยังไงบ้างไปดูกันครับผม
ร้านใหญ่มากเลย <laughs> ตู้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นของ limit ซึ่งจะหายากเป็นสีพิเศษก็คือสี metallic ส่วนถ้าจะเป็นภาคใหม่กำลังเข้าก็จะเป็น TF5 นะครับ The Last Knight ก็จะเป็น
โอ้ยตัวนี้ไงที่มันเป็นเวสป้าไง
เฮ้ย เวสป้าเวสป้า
ในหนัง
คลิก
หุ่นยนต์ผู้เป็นอะไรนะเป็นพระเอก
เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลย
ตรงนี้เป็น limit 500 ตัวในเมืองไทยครับ
โอ้ย โอ
อุ้ย
้ย
500 ตัว
500 ตัว
ขอดูได้ไหมครับพี่500
ได้ครับ
โอ
ตัวโอ้ย500 ตัวในเมือง
้
แล้วก็บับเบิลบีอันนี้จะมีในเมืองไทยนะครับต้องซื้อ
ไทยครับ
อุ้ย
ของครบ 5,000 บาทจากทอยอาร์ถึงจะได้
นี่ไง Limited Edition 229ครับ500นี่คือตัวที่229
ใช่
เฮ้ย
แต่อันนี้
มีหมายเลขด้วย
ไม่ใช่ในโลกคือเฉพาะในประเทศตัวนี้ได้จากมาเลเซียมาครับ
อันนี้ขายครับไม่ขาย
ไม่ขายครับอันนี้เก็บเอง
เอาไว้โชว์
ขโมยครับต้องขโมยไม่ขายก็ต้องขโมย
เฮ้ยไม่ได้
ส่วนออฟตัวนี้จะเป็นออฟสีพิเศษนะครับเป็น
เฮ้ย
อุ้ย
Asia Exclusive The Last Night เป็นพลาสติกหมดเลยครับแต่
อันนี้เป็นเหล็กนะ ครับเนี่ยหรือเป็น อ๋อดูเหมือนเหล็กอะ
สีเหมือนเหล็กเลย
การลงสี
อ๋อทำสีครับ
ของมาจะเป็นอย่างนี้เลยมันเราไม่ต้องมาทำเพิ่ม
เฮ้ยอย่าไปดึงหัวเขา
อยากรู้ว่ามีตัวไหนที่แบบแพงสุดในร้านมีไหมพี่
แพงที่สุดจะมีรถถังนะครับตัวนี้ชื่อบาวนะครับแต่เป็น
บราว
รถถังทะเลทรายที่มันแพงเพราะว่าเมืองไทยมีอยู่2กล่องผมมีอยู่2กล่องคือของผมเองในเมืองไทย
เฮ้ย
แต่อีกหนึ่งกล่องผมขายเทพเมืองนนท์ไปคนหนึ่งตัวเท่ากับตัวนี้ก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวรับประกันว่ามีแค่
พี่ว่า
นี่ตรงนี้มีช่องว่าง
ผมแน่นอนตัวนี้กดได้ครับมันมีลูกเล่น
สัมผัสนี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะหัวโผล่
เฮ้ย
ไฟ
หัว
หูย
โผล่เห็นป่ะนี่เดี๋ยวไปดูหน้าร้านบ้างอย่าอีกลืมเลยอีกลืมเลยอีกลืมเลยโอ้ยกันล่ะ
เห็นแล้วสะเทือนใจเห็น
โอ้โห
นี่
เป็นร้อยตัวเลยปะเนี่ย
ไอ ตัวนี้ไง
ตัวกลางโคตรสวยเลยอ่ะพี่ว่าเดี๋ยวเสร็จก็ขโมยกับตัวสอง
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็จะขโมยลูกเดียวเลย
ตัว ตัวนี้ใหญ่ๆมันเริ่มอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ใช่
โอ้
สีมันเริ่มเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นงานของ Hasbro นะครับขายอยู่ 2,888
หลังจากที่เราทัวร์ร้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เจถึงเวลาทำภารกิจหรือยังคะ
ครับผม ถึงแล้วครับ วันนี้จะมีภารกิจให้น้องทั้ง 3 คนนะครับ พี่เจจะท้าจะมีหุ่นอยู่ 3 ตัวให้น้อง 3 คนแปลงภายใน 10 นาที ถ้าไม่ได้อดของรางวัล
อันนี้ของรางวัลนี้คือไปแจกน้องหรือให้ผมพี่
แจกน้องๆครับแจกน้องๆถ้าทำได้จะมีรางวัลไปแจกน้อง
อ๋ออันนี้ก็ยังจะได้
2 รางวัล
มาแล้วสามตัว
อ้าวมาแล้วอ่ะอันนี้ 3 ตัวเดี๋ยวให้น้องเลือกเอามีคอปเตอร์รถบรรทุกแล้วก็รถตำรวจนะครับ
อ่า
ผมชอบโบยบินนะผมคอปเตอร์แหละ
เอา
คอปเตอร์จะยากหน่อย
เอา
อันนี้ของทัพทีม
อ่ะแล้ว
วันนี้
อ่ะ
ทีมมาโอเค
ทับทิมวันนี้กันค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยว
เอา
แหมว่าแต่เอก
เอาเหรอ
ว่าอยากจะขโมยตัวเองนี่ไม่พูดนะเอาไปเลย
โอ้โห ไวไวกว่าเพื่อนไม่พูดไม่จาด้วย
น้องครับผูกแล้วครับที่ฝากความหวังกับพี่พี่ทำไม่ได้หรอกครับ
อ้าว
รอเล่น
ได้ดิ
จะทำให้เต็มที่ครับผมไปดูการแข่งของพวกเราไปดูกัน
โอเค เริ่มเลยแล้วกัน1 2 3 10 นาทีนะครับ
พี่ผมไม่เห็นหน้าเลยพี่วานหน้ามันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเริ่มจากตรงไหนอ่ะ
แล้วไม่มีคู่มือให้ด้วยนะ
เฮ้ยนี่แกะได้แล้วแกะได้แล้ว
โหดมากไม่มีคู่มืออ่ะ
มาโหดมาโหด
นี่ครับผมเสร็จแล้วเห็นไหมพี่อย่างนี้เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นมือว่ะเห็นมือแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มืออยู่นี่แถวหัวต้องอยู่แถวนั้น
เฮ้ย เสร็จแล้วหรือเปล่า
ยังครับยังครับยังครับใช่ครับ
อ๋อยัง
ตอนนี้เวลาผ่านไปกับชั่วโมงนึงแล้วป่ะ
เพิ่งจะ2 นาที
อันนี้มันใบพัด <laughs> มันจะดึงออกได้ไหมเนี่ย
เออขาได้
ผมบอกแล้วคอปเตอร์ยากหน่อย
พี่วาเปลี่ยนกันไหมพี่
ไม่เปลี่ยน
ชอบโบยบินไม่ใช่เหรอ
มนุษย์จะโบยบิน
ผมไม่เปลี่ยนกับใครทั้งนั้นเพราะผมได้หัวมันแล้ว
เราก็ฉลาดอยู่เนี่ยเสร็จแล้ว นี่
ใช่เหรอยัง
นางเงือกปะเนี่ย
เฮ้ยแตกปะวะ
เฮ้ยอะไรดังแป๊ก
อะไร
ดู มีกลไกว่ะเฮ้ยมีขาซ่อนน่ะโอ้โห
ขาซ่อนน่ะ
ต้นน่ะ
5 นาทีแล้วครับ
พี่ว่าหัวมันอยู่ในพุงอะจะเอาหัวมันขึ้นมา ทำไมหัวมันไปอยู่ข้างในอย่างนี้อะ
เฮ้ยนางเงือกกลายเป็นคนแล้วดูดิถ้าไม่ผิดนะ
ดูมันหันหลังอะ
จะเป็นอย่างนี้เปล่าวะ ยอดครับ
เฮ้ยอันนี้เปิดได้ด้วยเฮ้ยนี่ไงหัวขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยแล้วทำไมขามันกำลังหันน่ะ
เฮ้ยนี่ถูกป่ะครับนี่
นี่
พี่วาเสร็จแล้วนะเนี่ย
อ้าวพี่พาเสร็จ
อ้าว
แล้วใกล้แล้ว
เฉย
ไม่รู้ตัวด้วยฮะ
เอ้ยอันนี้เสร็จยัง
อันนั้นยังครับแต่ก็
เอายังไม่เสร็จอีก
อีกนิดนึง
นี่
นิดนึง
หา balance ไม่เจอแล้วว่าตัวนี้อยู่ไหน
อะไรพี่วา
ยังไง ดูไหมครับ
ไหนไหนพี่วาผมขอดูหน่อย
เช็ค
เช็คว่า
หันหัวให้พี่วาก็ได้ปึ๊บ
เสร็จแล้วเหรอ่
นี อันนี้ของพี่วาเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว
พี่วาได้ไปแล้ว
เสร็จแบบไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวให้น้องๆเชียร์พี่ทับทิมกับพี่เอกด้วยครับ
ประตูรถขึ้นมาเป็นบ่าได้ โอ้ยเก่งมากเลยเรา
เนี่ยผมอย่างนี้เสร็จยังพี่อย่างเงี้ย
ของน้องเอกโอเคแล้วครับผม
อ้าว
เสร็จแล้ว
เหลือคนเดียว
ผมบอกแล้วครับเรื่องต่อๆนี่ผมครับผม
อันนี้เสร็จยังคะพี่เจ
นี่ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
วาก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย8
เฮ้ย
นาทีนะครับถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับผม
เฮ้ยรอดมาได้ไงเรา
โอ้สุดยอดครับสุดยอด ของรางวัลนะครับ อันนี้สำหรับ Epic Toy แจกน้องๆนะครับ จะเป็นกิมล็อกนะครับนาฬิกาสีบัมเบอร์บีหนึ่งรางวัลมอบให้ Epic Toy จากน้องๆนะครับ
เย
ขอบคุณมาก้ค่ะ
ครับผม
รีบไปดิเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
เออ
ครับ
ปั๊บนั่นไง
ยังมีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับ จะเป็นรางวัลใหญ่ให้นะครับ
อ๋อก็เปลี่ยนใจ
นี่เราท้า Epic Toy กันเลยดีกว่าพี่เจ นี่คือออ
ทั้งสวย
t ติมัสนะ
ออปติมัสนะครับ
อันนี้คือเป็น head ของภาค 4 กับภาค 5 ท้าทั้ง 3 คนเลย ลองดูซิว่าจะแปลงร่างตัวนี้ได้เปล่า
แต่งได้ไหม
ช่วยกันต่อใช่ไหมพี่
ให้เวลา 10 นาทีเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่ให้อีกรางวัลหนึ่งถ้าแปลงได้มีตัวนี้
อันนี้ ของรางวัลนะครับ เป็นออปติมัสตัวใหญ่ครับ งานทากาล่า
น้องๆครับ
ตัวนี้จะเป็นทาคาร่าโทมี่จะเป็นภาค Prime นะครับจะไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับผม
movie แต่ว่าอันนี้เราก็ไปแจกให้น้องๆเล่นละกัน
ใช่ ใช
ไม่ครับไม่ครับข้อผมเองครับไม่แจกครับผม
่
นี่
เสร็จผมครับ
ลองดูไปแล้ว
เอาให้กลับเป็นรถเหรอครับ
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ พร้อมหรือยังครับ ผมจะ
พร้อม
พร้อม
จับเวลา
แล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
พร้อมครับ
โอเคปี๊บนะครับ เริ่มครับ
เดี๋ยว
อะไร
ให้ประกอบไม่ได้แย่ง
นี่รถมันเป็นอย่างนี้ล้อมันอยู่ตรงนี้
เนี่ย เดี๋ยวล้ออยู่
ต้องถอดดาบก่อน
ได้กระโปรงหน้ารถแล้ว
นี่เก็บเท้าเก็บเท้า
ตัวรถนี่ตัวรถ เก็บหำมันเก็บหำมัน
เฮ้ยมีหำด้วยเหรอ
ไงวะ
นี่ต้องเป็นล้อเนี่ยขาเนี่ยต้องประดัดให้เป็นหลังล้อเอ้ยเฮ้ยมันหัวปิดได้ด้วย
ปานัด เอ้ยนี่ผิดแล้วเออเฮ้ยเขาใช้อย่างนี้ป่ะเนี่ยพี่มัดไม่รู้
เอ้ยพี่วาบรรลุพี่วาบรรลุ
เฮ้ยพี่วามา
ใช่ป่าวะ นี่หน้ารถเนี่ย
เอ้ยอ๋อ
ใช่วะ เนี่ย กระจกหน้ารถอ่ะ
นี่นี่มันต่อกันได้อะหรือเปล่า
ยังกับแบบ
นี่
รูบิกหมุนได้ทุกทิศทุกทางอ่ะ
เอ้าทำไมข้างหนึ่งล้อคว่ำข้างหนึ่งล้อไง
แม่งนอนอยู่เลย
อะไรเนี่ย
ไอ้หลังคา
น้องต่อได้นี่เก่งมาก
มันต่อยากอ่ะ เออพี่ยังโง่ดักดานทำอะไร
เฮ้ยเอา
เราโง่เองด้วย
ไม่ได้เลย
ลงไปนี่ไง
อ๋อนี่กระบังลม
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวผมนั่งสมาธิแป๊บนึงดีกว่าเผื่อช่วยอะไรได้
ครับ เหลือ5 นาทีแล้วนะครับ
5 นาที
เอกนั่งสมาธิไม่ใช่หลับ
ซึกี้อยู่พี่
อ๋อ
มันรู้แล้วครับ
เอานี่ไงพี่วาเอามันก็เป็นหน้ารถแล้วนี่
จะพูดอยู่พอดีเมื่อกี้ หัวมันเก็บไม่ได้อ่ะหรือว่า
เอ้ยอีกล็อกหนึ่ง
ระวังนะระวังแปะ
เอ้ย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วพี่
เดี๋ยว
มันก็ลดนะ
โอ้โห นี่
ต้องเก็บมือมัน
เออมือ
ต้องเก็บมือ
อ่ะ
อ่ะพี่ทำถูกมากครับเยี่ยม
เก็บแล้ว
ถูกแล้ว
ไม่ใช่ มือรถ อะไรโห
เฮ้ยน่าอีกนิดนึงเนี่ยราคาเนี่ย
คิดไม่ได้ เดี๋ยว
เหลือ3 นาที
เอ้ย
เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ต่างอะไรกันเลย
นิดเดียวครับนิดเดียว
เฮ้ยใกล้ให้มันลงล็อกแล้วลงล็อก
อุ้ยตัวนี้เอาขึ้นได้ตัวนี้เอาขึ้นได้นี่ได้ล็อกแล้ว
เออต้องหาล็อก
1 นาที
ได้แล้ว เดี๋ยว
โอ้ย
จะได้แล้วหน้าต่อไป
ต้อง ดึงขึ้นมาหน่อยนี่
เอ้ย
พี่ว่าตั้งไหนก็ไม่ทำ
ทำกันก็ไม่ทำ ปล่อยเครียดตั้งนาน
ที่มองอยู่
นับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีก30 วินาที
พี่ว่า
จะทันหรือเปล่า
พี่ว่าคนเดียวเท่านั้น
ไกลเป็ดยงไว้ให้หมดเวลาพี่
ยังมันต้องช่วยกันต่อไม่ใช่ไม่ช่วยเขานะให้เร็วขึ้นได้แล้วได้แล้วพี่วาเมื่อกี้เห็น
20
เอ้ย
19
9
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะพี่เสร็จแล้ว
ถูกไหม
เหลือ20 วิ
เหลือ
แถมดาบด้วย
ครับแหมแต่ว่าทันนะครับเสร็จตามภารกิจของรางวัลใหญ่มาครับ
สวยงาม
ให้พี่เจมอบให้น้องๆแล้วกัน
งานลิขสิทธิ์แท้โทมี่ทาคาร่านะครับออปติมัส
พี่ตัวนี้
3,000 กว่าบาทครับตอนนี้
ไม่ใช่ให้น้อง เอามา
โอ้ยให้อะไรให้นาฬิกาก็พอแล้ว
ให้น้องนี่เอาไปเลยค่ะน้อง ของแท้ค่ะ
เฮ้ยแจกเนี่ยต้องไปร่วมกิจกรรมในเพจดีบิกทอยนะ
ใช่
ว่ากิจกรรมทำอะไรบ้าง ไปรอดูที่เพจครับ
ที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์เพจให้พี่เขาด้วย
ขึ้นให้ตรงนี้แล้วผม โอเค
ครับ
ไปกดไลค์กันเยอะๆใครอยากได้ Transformer ไปถามพี่เขาได้อยากให้พี่เขาแจกไปบอกพี่เขา
อยากซื้อ ที่สำคัญนะถ้าชอบลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมตับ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 มา
หลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วเราก็ได้รางวัลไปทั้งหมด3รางวัลเลยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่เจสรุปให้น้องๆฟังอีกที
อันนี้จะเป็นรายการบัมเบอร์บีนะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นยิมล็อกเหมาะสำหรับน้องๆเล่นกันตัวใหญ่ ตัวนี้นะครับจะเป็นของโทมี่ทาคาร่านะครับ นี้อยู่ 3,000 กว่าบาทให้ทีมงานไปแจกต้องติดตามทางเพจของEpic Toy นะครับแล้ว Subscribe ในคลิปของเขา
แล้วเพจพี่เจมีไหมครับมี
ก็เป็นเพจใน Facebook ครับ TS by J นะครับเป็นแล้วก็หน้าร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวาน
inbox เยอะๆไปซื้อนะครับผม
พันทิพย์งามวงวานชั้น6ซอย7
มาเที่ยวได้ไหมครับน้องๆมาเดิน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มาดูกันเยอะๆ
ครับยินดี
โคตรเยอะ
ยินดีครับยินดี
สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
อะไรครับ
ฝากติดตามด้วย2ร้านซอย99ทอยกับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น TFYJ ครับ
ครับผม
ได้ครับ
ได้อ่ะยังไงก็ขอบคุณทีมงานเดอะสกามาก
ได้ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นี่ครับเมื่อกี้ได้ประกอบตัวนี้มาแล้ว
ใจ
อยากได้ครับ อยากได้ต้องแต่อันนี้ต้องซื้อเองครับ พี่สวยครับไอตัวนี้มีไหมครับ
มีครับนี่ครับมานี่ผมแอบมาข้างหลังผมให้พี่วาดูเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ย ไม่ขายครับ อันนี้ให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับทีมงานไปเอาไว้พี่วานั่งเล่นในออฟฟิศก็ได้
โอ้ย
ฝากพี่บี้ด้วย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะ
โอ้
ของฉัน
มันบอกตั้งแต่ในคลิปอย่าขโมยดูดิมันหยิบของเราไป
โอ้ยพี่สวยไอตัวนู้นตัวสวยพี่ดูแต่ตัวนั้น
อันไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ไปแล้ว
ครับกลับมาแล้วพี่
ไอ้พวกนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยังไงฝากติดตามอีบิกทอยฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรก็ติดตามในเพจได้นะครับขอบคุณมากครับ
โอเค